ห้าวิห้าวิเท่านั้นห้าสี่
มาฮะ เรามาต่อกันในเกม Roblox Map Prop Hunt Hide and Seek คลิปที่สองเนาะ ซึ่งก็มันมีด่านใหม่มาด้วย เป็นด่านใหม่ที่ก็เป็นด่านใหม่ เป็นเหมือนน่าจะเป็นด่าน
อืม
obby แล้วเราก็มากับน้องคนดีคนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย มา ใครจะเป็น seeker เป็นเหมือนด่าน obby นะ โอ้โห โอเค เราไม่ได้เป็น พาได้เป็นไหม โอ้โหแล้วคือทุกคนได้เป็นลูกบอลหมดเลย
ไม่
โอเค
ลูกบอลงี่เง่าลูกบอลงี่เง่าลูกบอลอ้ายตายเลย
แล้วด่านด่านก็เป็นด่านเดิม <laughs> เราต้องไปให้ไกลที่สุด
อ่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะไปไม่ถึงแล้วนะ วืบโอเค โอเค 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 ไป ตอนนี้ seeker ใกล้มาแล้ว เอื้อตาย <laughs> โอเค ตอนนี้ฆาตกร <laughs> seeker กำลังมาแล้ว เราต้องรีบเร่งไป เพราะว่า seeker เขาก็โอกาส ตอนนี้พาอยู่ไหนแล้วเราก็ไม่รู้เลย
นำหน้าเลยจ้า
ซึ่ง ซึ่งก็เรา เราไม่ได้อัดคลิปในเครื่องพาเลยนะครับ เพราะว่าความจริงอะคลิปที่เราลองอัดมาแล้ว แต่ว่าคือ อย่างที่พาบอก อย่างที่พาบอกอะไร <laughs> พายังไม่ได้พูดอะไรเลย ก็คือที่เท่าที่รู้นะ ก็คือไฟล์มันไม่ยอมอัปโหลดครับ พอมันไม่อัปโหลดมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะเอาคลิปนั้นมาได้ พาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่คนแรกเลย
<laughs> มันมีจุดสิ้นสุดไหมเนี่ย รู้ได้ไงว่าพารู้ได้ไงว่าพาอยู่จุดจุดแรกเลย
ฮะ
พาพารู้ได้ไงว่า วะตาย พารู้ได้ไงว่าพาอยู่จุดแรกเลย อือ
จุดแรกคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ
อือ แบบจุดแรกหมายถึงว่าคนแรกอะแบบนำหน้า
อ๋อตะกี้ไม่มีคนอยู่ข้างหน้าเลยจริงๆ
หรอ
แบบจริงๆอุ๊ยตายอีกแล้ว
อาจจะมีคนแฮ็กมาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ invisible อยู่ก็ได้ พาอาจจะไม่รู้
โอ้โหยากมากเลยด่านนี้โอ
โอ้แต่ละด่าน
้
แต่ว่าฆาตฆาตกรอีกแล้ว คนหาเนี่ยเขาเขาน่าจะแบบเล่นออบบี้กากไง มาไม่ได้ ถูกไหม
มาไม่ถึงมาไม่ทัน
<laughs> เขายังอยู่กันด่านนู้นอยู่เลยอะ เออ ด่านมันเริ่มกลับมาวนซ้ำเริ่มกลับมาวนซ้ำเหมือนเดิมแล้ว โอเค เอ้า ตาย โอเค มามามา
น้องคนดีคนเดิม
เอ้ยพาเมื่อกี้นี่คือพาใช่ไหม
ใช่
เชื่อว่าพาตายซ้ำซาก
ไม่จริงไม่ใช่เรื่องจริง
หรือว่าพา พาหยุด ฆาตกรมายัง โอเคฆาตกรจะอยู่ทางฝั่งนู้น ฆาตกร ฆาตกรอีกแล้วทำไมเราชอบเรียกว่าฆาตกรแทนที่จะเรียกว่าคนหาหรือ seeker เออ เรียกว่า seeker แล้วกัน seeker กาก <laughs> กากจริง กากแบบกากมากเลย ตอนนี้เรามีเหรียญอยู่แค่พันสามเอง เราต้องลงไปทางไหนเนี่ยพา
ก็ลงมาด้านล่างได้เลย
อ๋อ ตรงนี้ โอเค
ใช่แต่โดนแย่งเหรียญหมดแล้วนะจะบอกให้
เออ ใช่ เสียใจมาก พาแย่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
พาแย่ พาแย่มา
บอกแล้วว่าเป็นคนแรกเพราะคนอื่นยังไม่เก็บเหรียญไปเลยสักเหรียญเดียว
โอเค เฮ้ย มี prop jump มี prop jump ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะเรากระโดดอยู่แล้ว สี่ สาม
โอ้ชนะแล้ว
ห้า finish เหรอ
ใช่มันคือจุดฟินิช
โอเค แต่ finish มันก็ไม่น่าอะจริงนะ ด่านเนี้ย โอเค you win แล้วมันยังไงต่อ
ก็
ก็ you win
อืม ก็แค่ยูวี
แล้วแล้วถ้า you win อย่างนี้แสดงว่าไม่สามารถโดนจับได้แล้วหรอ
ไม่รู้ น่าจะไม่
ก็อาจจะโดนไม่ได้แล้ว ยกเว้นว่าฆาตกรอ่ะจะ you win แล้วอ่ะ <laughs> ตอนนี้พาไปได้ไปดื่มเป๊ปซี่มาแล้ว เพิ่งไปดื่มเมื่อกี้ เดินไปทำไม
ไม่ได้ดื่มเป๊ปซี่แต่ดื่มโค้กอย่า
เออ ก็นั่นแหละ เฮ้ย แต่ว่าของแมคโดนัลล์มันเป็นเป๊ปซี่ไม่ใช่หรอ
โค้ก เคเอฟ
เป๊ปซี่
ซีเป็นเป๊ปซี่
เออ โอเค ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะไม่รู้
ต้องมาเถียงฉันนะหล่อน
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดว่าฆาตกรมาถึงนี่ เรามีโอกาสตายสูงมาก เนี่ย ตอนนี้ฆาตกรกำลังเดินมาแล้ว อยู่ตรงนั้น อ๋อ แต่ก็อีก ก็อีกไม่ไกลนี่
ไม่ไกลอีกไม่ไกล
ไม่ไกล เราต้องเตรียมตัวจุก ซื้อพวก boost ไปเลยไหม ห้าร้อยเลยเหรอ โอ้โห ห้าร้อยเลยเหรอ
มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย พาอยู่ไหน
อยู่ อยู่ อยู่บนเสา <laughs> อยู่บนยอดเลย
นี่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 อย่างนี้
อ้าว มันมาไม่ได้เหรอ
<laughs> มาไม่ได้ <laughs> วาย
เฮ้ย มันมาไม่ได้เหรอ
มาไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อ เออ มันมาไม่ได้จริงๆด้วย
ฮ่า เรียบร้อยละแสดงว่าเราก็ชนะแล้วนี่
ไอ้ยะ
เราเราก็แค่ต้องเดินให้เยอะๆ เพื่อเอาอันดับหนึ่งให้ได้ แต่จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ได้
เพื่อนเพื่อนเข้ามาไม่ได้เลยเห็นไหมเนี่ย เพื่อนเพื่อนกากมาก <laughs> โอเค ตอนนี้พาเดินได้แค่ประมาณ สี่พัน กว่าเมตร <laughs> เราไป หกพัน แล้ว วันนี้เพื่อนเพื่อนไม่สามารถเข้าได้ ยังไงเราก็น่าจะชนะอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดว่าไอ้สีฟ้ามันไม่ได้เยินเยอะกว่าเราอะนะ แสดงว่าด่านเนี้ยผมว่านะมันยากสำหรับฆาตกรเกินไป เออ Seeker เกินไป เพราะว่า Seeker เนี่ยแค่ด่านปกติก็ยากอยู่แล้ว อันนี้คือ อันนี้ก็คือยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย
โอ้ อันดับสามจ้า
อันดับหนึ่งเลย น่าจะได้เหรียญเยอะสุด โอ้สอง ได้มาเกือบพันนึงอะ มีด่านเดิมไหมหรือว่ามีด่านใหม่ด้วยโอ้โห
โอ้ ไม่โอโอเค เอามา
ห้างนี่แหละ
ห้างจุ๊บง่าย
<laughs> จุกจุกง่ายจัดเลย โอเค มา เฮ้ยทำไมเกมค้างอะ
ไม่ค้างแล้ว
อ๋อ โอเคมา
หูได้เป็นตัวจิ๋วอะดีใจ
โอ้โห พา พาดูนี่ พาเห็นฝั่งขวาไหม
โอ้โห ไซส์ไททันมากค่ะ
ตู้ arcade หรือเปล่า ใช่
ใช่ตัวเขตไททันมาก
นี่นี่คือตู้ arcade ที่สามารถจุกได้ เราจะอยู่กันตรงนี้ แล้วเราจะต้องซื้อ speed boost ไม่ ไม่เอา เก็บเงินให้เยอะๆ พามีเหรียญตั้ง หกพันแปดร้อย พาเก็บสะสมไว้แล้วไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ แต่ว่าดูเรา
ถูกต้อง
โอเค เราจะต้องซ่อนนี่ สมจริงมากเลยมั้ง <laughs> นี่นี่นี่แอบดูตรงนี้ แอบดูจากทางนี้ เราสามารถซื้อ coin ได้โห แต่โอ้โห แพง แพงจัด อยากรู้มากว่าทำไมต้องหิว Robux จะขนาดนั้นด้วย โอ้โห แล้ว skin คือปลดล็อกไงเนี่ย ไม่รู้ แต่ว่าเหมือนเขาจะไม่เห็นเรานะ Seeker Trail ก็ไม่มี โอเค มีแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็ไม่น่ามีใครเห็นเราหรือเปล่า ไม่เป็นไร เราจะต้องเดินให้เยอะๆไว้ก่อน เฮ้ย เราลืมเดิน ทำให้พาน่าจะนำเราไปแล้ว ไม่ ตอนนี้พาน่าจะไปหนึ่งพันกว่าแล้ว ซึ่งตอนนี้เราอยู่ <laughs> อยู่แค่นิดเดียวเอง แต่เราจะไม่บอกว่าเลขเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวพารู้
ดูได้ ทำไมจะดูไม่ได้ล่ะ
ไม่ให้ดู แต่พาก็จะดูอยู่ดี ใช่
ใช่ แปดร้อยกว่า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ฉันจะต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น
เรา เราจะต้องเดินไปหา Seeker เท่านั้น
ไม่ฉันจะต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้น
เราจะต้องเดินไปหา Seeker เท่านั้น เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า Seeker อยู่ไหน
Seeker เอ เอฟ เค เหรอ Seeker ค้าง
เออ ไม่เห็น Seeker เลยนะ
Seeker ค้างอยู่หน้า อยู่จุดเริ่มต้นเลย
หวัดดีหวัดดี Seeker เอา Seeker ตก map วะเนี่ย ดูท่า โอเค พาเดินวน
ถ้า Seeker แบบ
หวัดดี Seeker หวัดดี Seeker หวัดดี แล้วเขาก็ไม่สนใจ นั่นคือ map อะไรเนี่ย เฮ้ย มี map อยู่ข้างหน้า map อะไรเนี่ย จุดเริ่มเหรอ
จริงเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราเห็นนอก map เลย หวัดดี Seeker เนี่ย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 เราต้องรีบเดิน เราต้องเดินไปเรื่อยๆ
Seeker เดินแล้ว Seeker เดินแล้ว
เอาเหรอพา Seeker เดินแล้วอ๋ออ๋อมันเป็น
หรือเปล่าเห็น
Seeker คนใหม่ ที่แบบเพิ่งเข้าเกมมา
เออใช่ที่ที่เข้าเกม
โอเค ไม่เป็นไรเราก็ยังเดินอยู่ดีหวัดดีอ่ะ เฮ้เฮ้โอ้ยมี Seeker เข้ามาอีกคนนึงแล้ว เพื่อนอ้าวเพื่อนไม่เห็นเราใช่ อะไรของเพื่อนเนี่ย
ใช่เพื่อนไม่เห็นเราเพื่อนไม่เห็นเราเพื่อนเพื่อนเขาติด
เพื่อนเพื่อนเหมือนแค่เดินเข้ามาสำรวจ map
เพื่อนเขาติด
นี่เพื่อนหวัดดีเพื่อน เราอยู่นี่ เพื่อนเราอยู่นี่หวัดดี
เขาไม่รู้เรื่องว่าเขาต้องทำอะไรหรือเปล่า
ลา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  <laughs> อ้าวมีคนโดนไปแล้ว ตอนนี้พาได้ประมาณสามพันกว่าแล้วอะ
สามพันจะสี่พันแล้ว
เรายังเพิ่งได้สามพันเองเอาหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน เพื่อนไม่รู้เรื่อง <laughs> เพื่อนจะเดินขึ้นบันไดแต่เพื่อนตก เพื่อนเอ้ยเพื่อน
บันไดเลื่อนไม่ใช่บันได
ก็เรียกว่าเรียกสั้นๆไงว่าบันไดโอ้โหเพื่อนเอ้ย เพื่อนโดนอีก
เลื่อนไดเลื่อน เลื่อนไดเลื่อน เอ้ยมันจะขึ้นมาแล้วมันจะขึ้นมาแล้ว
โอเค เห็นคนนึงเนี่ยนิพาเนียนมากเลยเนี่ย เป็นขวดอะเพื่อนเอ้ย
เป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ
เป็นเหมือนขวดขวดขวดเป๊ปซี่หรือขวด
เขาไม่ได้เป็นขวดนะ
เป็นเหมือนแบบขวดน้ำไม่ใช่ขวดน้ำเป็นเหมือนแบบ
ไม่ได้เป็น
ขวดขวดตามร้านอาหารเนี่ยเห็นไหม
ไม่ได้เป็นขวดเลย เขาไม่ได้เป็นขวด
เนี่ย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 ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ใช่หนู
ไม่ไม่ไม่ใช่พาอยู่แล้วแหละ <laughs> พาไม่ได้ยืนนี่อย่างนั้น
อันไม่ใช่อันนั้น ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นเขาอันนั้นมันเขาไม่ได้เป็นคน
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเพิ่งรู้ว่าตัวเองอะตอนนี้เลือดเลือดเหลือขีดเดียวแล้ว โอเคซวยแล้ว
อ่ะไปโดนตอนไหน
ไม่รู้
ของใหญ่ ของใหญ่
ไม่รู้
ของใหญ่ไปโดนตอนไหนคะของใหญ่
แต่เพื่อนดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะงั้นเดี๋ยวเราเดินเล่นอยู่อย่างนี้แหละ โอเค
โอ้ย Seeker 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 ใจเย็นใจเย็น
<laughs> ข้างล่างที่มีแต่ Seeker โอ้โหอ้าวฮะเราโดนเฉย เดี๋ยว
อ้าตายแล้วตกเป็นผู้ต้อง
โอเคโอเคโอเคอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ้ายตกเป็นผู้ต้องอ้าย
อยู่ไหนแล้วนะพาน่าจะลงไปแล้วแหละ ใช่
อ้ายโอ้
ฮ่า
ยไม่นะอีนี่
พาโดนเลย <laughs> พาโดนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวบล็อกเลย
แสดงว่าไอคนนี้อาจจะใช่ก็ได้นะนี่เดี๋ยวเราต้องรีบไปหาเขาโอ้มีคนจับไปเลย
หาเหา
ไอไอคนไอคนที่ชื่อว่าล้านอะคือจับเก่งมากอะ
หาเหา
ใช่คนนี้ไหมหรืออันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เหรอ เราคิดว่าเป็นคนมาตลอดเลยนะเนี่ย
ใช่มันไม่ใช่ก็บอกแล้ว
โอ้โหแล้วคือคนมาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้เยอะมากเพียบ เฮ้ยเลยอีกไม่นานแล้ว เกมกำลังจะจบแล้วไม่ ไอคนนี้ขอจับสักหน่อย ไม่ได้เลยอะ เรียบร้อย
ฮะโอ้โหอยู่นิ่งมากน่าดูอ่ะ
โอ้โหแล้วคืออันดับอันดับหนึ่งอะเดินไปแค่สี่ร้อยกว่าเก้า
โหเสียดายอ่ะตะกี้คือเดินเยอะอ่ะเดินเยอะแล้วโดนโดน
ฮ่าก็พาไม่เนียนอะ
โดนอีคนนั่นน่ะอีคน
พาพาจุกากไง
มาแล้ว
มากับด่าน <laughs> โอ้ด่านเดิมอะ
ดีใจ
ด่านเนี้ยใครเป็น seeker คือจบแน่
ใช่โอกาสยากมาก
โอกาส โอกาสคือชนะน้อย มาก ฮะ
อ้าวตายเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันตายบ่อยมากด่านนี้อะ อะจริงเกมเนี้ยด่าน obby มันดู bug ๆอะแบบบางครั้งมันก็ไม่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 โดนนะแต่มันก็โดน เอาจริงนะ
เราอาจจะคิดว่ามันไม่โดนแต่จริงๆมันอาจจะ
พาเพื่อความสนุกเราห้ามไปถึงจุดที่จุดจบ
ไม่เอาไม่เอาฉันจะไปจุดจบ
ไม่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 
ไม่ฉันจะไปจุดจบ
เออแต่ว่าถ้าเราไปจุดจบเราจะได้เงิน
ใช
ชนะก็จะต้องไปฮ่าฮ่าฮ่า
่ ถูกต้องเรา
ฮ่าฮ่า ไม่น่าเชื่อว่าด่านนี้จะมีคนโดนจับนะเมื่อกี้โดนไปละ
เออ เขาอาจจะเขาอาจจะซ่อนไงเขาอาจจะไม่ได้แบบเล่นออบบี้
อาจจะแบบกาก obby อะไรงี้
พอเห็นคนซ่อนเยอะอยู่
หรอ โดนไปแล้วอีกหนึ่งแล้วเราก็ตายไปแล้ว <laughs> โดนไปได้ไงเพื่อนเพื่อนเล่น obby หน่อยก็ได้นะได้เงินด้วยเออเนี่ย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  obby ง่ายมากเลยนะโอ้โอเคง่ายมากแต่ว่าเราก็ตายเพราะว่าเรากากกว่า obby เราก็เลยตายเพราะ obby มันกากแต่ว่าเรากากกว่า obby เราก็เลยตายเอ้า เพื่อน ทำไมเพื่อนตายกันแบบ ตอนนี้พาพาน่าจะนำอยู่นะ
ละเนระนาด จริงเหรอคิดว่า
ถูก
Gumkee นำนะ
พาพาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
พาอยู่จุดไหน
ไม่รู
แต่มัน้มีคนนำอยู่นะ เนี่ยคนที่เป็นสีส้มอ่ะ
อ๋อเขาเอง <laughs> สีส้มส้มแดงแดงใช่ปะ
ใช่
โอ้ตายเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตายกันแบบบ่อยมากเลยตายรัวๆเออเออเออ
อุ้ยตาย
หาสมน้ำหน้า
เฮ้ย อย่ามาสมน้ำหน้าฉันนะอี Gumkee โอ้ย
เอาจริงนะ เอาจริงเกมนี้มันให้
หวัดดี Gumkee หวัดดี
เอาจริงด่านนี้ดีดีนะมันให้เงินเยอะเพราะเพราะว่าทุกๆ checkpoint ที่เราได้เราจะได้เหรียญสิบ
จริงเหรอ
ได้น่าจะสิบเหรียญมั้งหรือหรือว่ามันเป็นแค่ครั้งครั้งไป
ฮะโดนโดนยังไง
แต่ checkpoint อ่ะเนี่ย
กำลังงงอยู่เหมือนกัน
เนี่ยเขาจะให้เราสิบเหรียญ เอาแล้วเราก็ อ่ะโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเฮ้ยความจริงพาเราขึ้นมาตรงนี้ง่ายกว่าไหมเนี่ยเห็นไหมมันขึ้นไปเรื่อยๆ
ไม่ไม่ไม่ชอบไม่ชอบความง่ายดายแต่ก็จะขึ้นเนี่ย แต่มันจะขึ้น
เนี่ยมันง่าย มันง่ายเกินไปเห็นไหมเนี่ยโอ้โหได้เหรียญตั้งสามเหรียญแล้วเราก็แค่
โอ้โห สูงจัง โอ้โห สูงไหม
ไม่มันมันสูงก็จริงแต่ว่าแต่ว่ามันมันได้เหรียญเยอะกว่าแต่แล้วมันก็มันก็กะยากกว่าด้วย เนี่ย ทุกๆครั้งที่เราแตะ checkpoint แล้วเออทำไมครั้งนี้ไม่ได้หรือว่ามันสุ่มครั้ง แต่ว่ารู้แค่ว่าด่านเนี้ยเล่นเราได้เงินเยอะ โอ้ยพาพากายพาไก
พากายคือ
<laughs> พาไอ จะนำแล้วเอ้า ตาย และอื้อ จะจะตายไม่ใช่จะชนะแล้ว มารอบนี้ห้ามตายถ้าตายจะเราจะไม่เข้าโอเค เยี่ยมเฮ้ยได้ตั้งสองร้อยเนี่ยถ้าเราชนะเราจะต้องสองร้อยเหรียญตอนนี้ได้สองพันเจ็ดร้อยแต่พาน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละฉะนั้นเราจะต้องทำสิ่งบางทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้เงินเยอะกว่าเดิมซึ่งเราจะไม่บอกพา แม้ว่าพาจะรู้ ด่านนี้เอาจริงไม่แฟร์กับ Seeker มากๆครับ แต่ว่าสำหรับ Seeker ทุกๆครั้งที่แตะ checkpoint ก็น่าจะได้เงินอยู่นะหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เลยเลย พานั้นก็ได้ไปกินเป๊ปซี่อีกเออหรือโค้กอีกแล้วแล้วก็ไม่มี Seeker มาถึงเลยแล้วเราก็จะได้อันดับหนึ่งไหม
ใช่เพราะว่า Seeker มันกาก Seeker มันกาก
เรียบร้อยอันดับหนึ่ง
โอ้ อันดับสองอะแย่มากเลย
ตอนตอนที่พาไปกินเป๊ปโค้กพาก็ไม่เดิน
เดินเดินเดิน
นิดเดียวเองหกพันหกร้อยห่างกันตั้งหกร้อยฮ่าฮ่า
เฮ้อ
โอ้ยได้เงินมาตั้งเยอะแน่สามพันแล้วพาได้เท่าไหร่เองอะ
แปดพัน
แปดพันโอ้โห obby อีกเอา obby อีก
เอา obby ได้ไหมอ่ะ ไม่เอาบ้านผีไม่เอาไอ้โรงหนังอ่ะ
เอาได้ไหมบ้านผีมัน
ไม่ชอบโรงหนัง
มันยากมากอะ
ไม่ใช่บ้านผีโรงเอ่อโรงถ่ายละคร
ไม่มันคือเออ movie studio มัน
อืม ประมาณนั้นเอ้ยไม่ใช่
ความจริง movie studio มันไม่ได้ยากนะแต่ไอที่มันเป็นบ้านผีอะยาก
มันเป็นพวกถ่ายหนัง แต่อันเนี้ยยากกว่า เพราะว่าไม่รู้จะซ่อนไหนจริงๆอะ
ไม่ไม่ไม่อันนี้เรา
ซ่อนไหนไม่โดนเหยียบไปหมดเลย
เรายังเดินแบบเดินวนได้เงี้ยแต่ว่าไอ้บ้านผีมันมืด